บ วันนี้ ก็มาที่ทะเลสาบประจำวันอาทิตย์นะครับ ถ้าไม่ติดขัดอะไรก็วันนี้จะวิ่งลองรันมาที่ทะเลสาบนะครับ โอเค อยากจะมาแชร์ขอตั้ง ชื่อเรื่องว่า ปัญหา ที่ต้องใช้ปัญญาคิดไม่ใช่แก้ นะครับ โอเค เรามาขยาย เนื้อเรื่องกันนิดนึงแล้วกัน เรื่องปัญหาก่อน คำว่าปัญหาไม่ต้องพูดเลยฮะ ปัญหามันคือทุกคน คิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการเลย มันก็คล้ายความเครียด มันเป็นเพื่อนกับความเครียด มันเป็นเพื่อนกับความวิตกกังวล มันเป็นเพื่อนกับความกลัวอะไรต่างๆ หรือเขาจะรวมตัวทุกความที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยเข้ามา เราจะใช้ชื่อเรียกว่าปัญหา ซึ่งแน่นอนทุกคนต้องเจอ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ไม่ว่าเพศวัยมีจน สูงต่ำดำขาวแก่ชราหรือว่าเด็กนะครับ ต้องเจอไอ้คำว่าปัญหาอย่างที่ผมบอกว่ามันคือสิ่งที่น่ากลัวพอสมควร แต่คราวนี้เมื่อทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเจอ คราวนี้มันก็มาตรงที่ว่าเราจะต้องใช้ปัญญา คิดปัญญาเห็นมัน แล้วก็ทำไมถึงบอกว่าไม่ใช่แก้ ก็เพราะว่าปัญหาเนี่ยมันแยกแยะออกมาว่าเป็นปัญหาที่แก้ได้เลย ปัญหาที่ แก้ไม่ได้ตอนนี้ต้องใช้เวลา และสุดท้ายคือปัญหาที่ไม่มีทางแก้ นะครับ เราต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ ฉะนั้นแล้วเราต้องใช้ปัญญาคิด ตรึกตรอง ว่าปัญหาเนี้ยมันคืออยู่ในเลเวลไหนนะครับ เราต้องเข้าใจมันว่ามันไม่สามารถจะแก้ทุกเรื่องได้ โอเค อันนี้คือเนื้อเรื่อง แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้แน่นอน ก็คือทุกวัน อย่างที่ผมพูด ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เจอปัญหาทุกวันนะครับ แล้วก็จะพบปัญหาที่แก้ได้ เลย ก็จะแก้ทันทีนะครับ เพราะว่าไออาชีพโดยอาชีพแล้วนี่มีความคุ้นชินกับปัญหาอยู่แล้ว พูดกับทีมงานหรือพูดกับทุกคนว่าเป็นธรรมชาติว่าเราจะต้องเจอปัญหาทุกวัน แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราจะทำยังไงให้แก้ปัญหาที่เราแก้ได้ให้เร็วที่สุด ให้ปัญหามันลดนะครับ อันนี้เราก็จึงคุ้นชินกับมันพอสมควร แต่มันก็จะมีปัญหาที่ต้องใช้ระยะเวลา แก้ คราวนี้ไอ้ปัญหาที่เราใช้ระยะเวลาแก้เนี่ย ถ้าเรายังถือมันไว้ ในระหว่างที่มันมีปัญหาใหม่เข้ามาให้เราแก้ เราก็แก้ได้บ้าง แก้ไม่ได้บ้าง คราวนี้มันก็จะเริ่มสะสม ถ้าเราวางมันไม่เป็น ฉะนั้นอันที่สองคือไอ้ปัญหาที่ต้องใช้ระยะเวลาแก้ เราต้องรู้จักวาง ก็คือมีปัญหาเข้ามาตึกตองแก้ได้แก้เลย อ๋อ อันนี้แก้ไม่ได้ต้อง ต้องถึงเวลานั้นถึงจะแก้ได้ เราก็ต้องวางเป็น วิธีวางก็เคยพูดไว้แล้วบ้างนะครับ ก็คือเราต้องกำหนดว่าไอ้ปัญหาเนี้ยเราจะกลับมาดูอีกเมื่อไหร่ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องดูปัญหาเนี้ยตลอดเวลาเลย เพราะว่าถ้าเราจะต้องรอปัญหาหรือดูปัญหาอันเนี้ยตลอดเวลาเท่ากับเราถือไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็มีปัญหาใหม่ ซึ่งแก้ไม่ได้เลย ต้องใช้ระยะเวลา มันก็ต้องมาถืออีก มันก็จะแบก พอมันแบกเราไม่รู้ตัวเราก็หนัก พอหนักเราไม่รู้ตัวมันก็ตื้ออึงไปหมด ทำให้แบบว่าทำอะไรต่อไม่ได้นะครับ และสุดท้ายอันนี้ยากที่สุด ซึ่งคนจะแบ่งยากได้ยาก ก็คือปัญหาที่แก้ไม่ได้นะครับ ไอ้ตรงนี้แหละที่คนมองไม่ออกว่าปัญหาไหนมันคือปัญหาที่ แก้ได้เลย ควรแก้ แก้ไม่ได้ต้องใช้ระยะเวลาวางไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาแก้ใหม่ และปัญหาสุดท้ายที่เราต้องยอมรับคือปัญหาที่แก้ไม่ได้เลย เอ่อ จากจะยกตัวอย่างคืออะไรฮะ คือปัญหาของคนอื่น นะครับ ปัญหาที่เรารู้ว่ามันควรแก้ยังไง แต่มันเป็นปัญหาของคนอื่น ซึ่งเราไปบังคับให้เขาแก้ไม่ได้ ก็เหมือนกับที่เราเคยพูดกันบ่อยว่า คนอื่นนะฮะ ก็คือ นอกจากตัวเราเป็นคนอื่นหมด แม้จะเป็นคนใกล้ชิดที่เรารักลูก ภรรยาสามีพ่อแม่อะไรก็แล้วแต่ ก็เป็นคนอื่น เราใช้คำอย่างนี้แล้วนะ แม้จะเป็นคำว่าเป็นคนใกล้ชิด ถ้าเป็นปัญหาของเขาที่เราบอกว่าเราอาจจะแก้ไม่ได้เลย ได้แค่คำแนะนำ ได้แค่คำบอกเล่า เขาจะทำไม่ทำก็เป็นส่วนหนึ่งของเขา ฉะนั้นถ้าเราเอาปัญหานั้นนะมาเป็นปัญหาของเรา เราก็จะปวดหัวตลอดเวลา หรือจะมีปัญหาตลอดชาตินะครับ ฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจว่า อ๋อ ปัญหานี้คือเป็นปัญหาของเขา ที่เขา ต้องแก้ ซึ่งเราก็รู้ว่าวิธีแก้เป็นยังไง แม้เราจะบอกเขาหรือเราจะอะไร เขาก็อาจจะไม่เชื่อ แต่ถ้าเราเอาปัญหาของเขามาเก็บไว้กับเรา มาปวดหัวมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแก้ไม่ได้ อันนี้คือสามสิ่งที่เราเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องแยก และอันสุดท้ายเลยที่อยากจะฝากก็คือว่าเรื่องของเอ่อตัวเรา กับคนอื่น คนใกล้ชิดก็ดี ผมใช้คำว่าคนอื่นแล้วกันนะ หรือคนอื่นๆเลย เป็นแค่ บางทีเป็นแค่คนรู้จักไม่ใช่เพื่อนด้วยซ้ำไปเนี่ย เราอย่าไปคิดว่าเราจะเอาปัญหาของเขาเนี่ยมาเป็น ส่วนสำคัญในชีวิตเรานะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราลำพังเราแก้ปัญหาของตัวเราเองเนี่ยก็แทบจะไม่หวาดไหวอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกจริงๆว่ามันปัญหามันมีเกิดขึ้นทุกวันนะครับ ปัญหาสุขภาพ ปัญหาหายใจขัด ปัญหาการกินการอยู่ วันนี้กินไม่อร่อย ปัญหานอนไม่ค่อยหลับ แอร์ไม่เย็น อะไรพวกนี้มันจะมีปัญหาตลอดอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราเอาปัญหาของคนอื่น ซึ่งเราต้องไปเกี่ยวข้องด้วยไม่ว่าจะทำงานด้วยจะอยู่ด้วยกันหรืออะไรเนี่ยเอามาคิดมันไม่มีอะไร แค่เราทำความเข้าใจว่าโอเคเราต้องควบคุมตัวเองให้ได้ เราควบคุมเขาไม่ได้ เขาเครียดเขาเกิดปัญหาเขา อะไรไม่ดีนะฮะก็ให้เป็นเรื่องของเขาแต่เราใช้คำเมตตาว่าหวังว่าเขาจะคิดได้เมื่อวันหนึ่ง นะฮะ อะไรประมาณนี้แล้วกันก็ สุดท้ายก็ขอให้เราทำความเข้าใจกับมันว่า มันจะอยู่กับเราไปตลอดเราไม่มีทางที่จะทิ้งมันได้ไอ้คำว่าปัญหาหรือไอ้เพื่อนที่ชื่อปัญหาแค่เราเรียนรู้กับมันแล้วก็ เขาเรียกว่าบริหารจัดการมันให้ดีมันก็จะดีขึ้นสำหรับชีวิตเราไม่ใช่ใครนะครับ